Trade war นี่ถือเป็นสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ย
อ่าสงครามโลก
เปิดเปิด
ครับ
ทางเศรษฐกิจ
ฉากขึ้นแล้วนะเนี่ยอืม
ครับ
ครับครับก็ดูน่าจะ รุนแรงมากขึ้นนะครับผมก็ ทั้งฝั่งของจีนทั้งฝั่งของแคนาดาเม็กซิโกใช่ไหมครับที่โดน
ครับ
ครับ
ขึ้นไปนะครับก็มีการประกาศที่จะมีการตอบโต้นะครับในฝั่งแต่แต่ว่า ก็สัญญาณล่าสุดเหมือนทางฝั่งของรัฐบาลอเมริกานะครับโดยเฉพาะ โดยจากรัฐมนตรีพาณิชย์นะฮะก็ท่านคุณโฮเวิร์ดลัตนิกเนี่ยท่านก็บอกว่าอาจจะมีการเรียกว่าลดทอนตัว ภาษีที่ขึ้นกับแคนาดาเม็กซิโก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปนะฮะอาจจะไปๆว่าอาจจะอยู่ประมาณครึ่งนึงนะครับก็เดี๋ยวลองดูกันว่าเป็นภาพเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าแน่นอนภาพสัญญาณนี้มันก็บ่งชี้ชัดเจนนะอเมริกาขึ้นกับแคนาดาเม็กซิโกจีนแคนาดาก็ประกาศตอบโต้ทันทีนะครับผมจีนก็มีตอบโต้ต่อต่อนะครับผมขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะของแคนาดาก็ประกาศขึ้นด้วยอัตราที่ใกล้ๆเคียงกันมูลค่าของสินค้าประมาณ
อ่ะ
หนึ่งแสนเจ็ดพัน ล้านเหรียญนะครับผมนะ
อืม
ส่วนเม็กซิโกก็เตรียมเตรียมประกาศนะครับผมก็เดี๋ยวคงดูกันว่า ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าถ้าผลเรียนสรุปเร็วๆตามที่เราเคยเคยมองไว้นะครับผมจริงๆในภาพแบบนี้ก็เป็นตามที่เราประมาณเตรียมการไว้ก่อนแล้วในระดับหนึ่งนะในฝั่งของ InnovestX นะครับผมก็ ตอนเดือนกุมภาเนี่ยนะฮะที่เมื่อต้นเดือนที่แล้วที่ทรัมป์ขึ้นภาษีกับจีน สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแล้วเขาเขาเคยมีของเดิมอยู่แล้วประมาณ
อ่ะ
กลมๆก็คือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็อันนี้เนี่ยผลต่อเศรษฐกิจไทยเนี่ย ตอนนั้นทางทางเราก็มีการปรับรวมไปแล้วเพราะว่าถึงแม้มันไม่ได้ขึ้นกับสินค้าเราโดยตรงแต่ว่ามันจะทำให้ sentiment หรือว่า เรื่องของ ปริมาณการค้าของโลกเนี่ยมันมันมันเบาบางลงนะครับผมนะก็ผลต่อเศรษฐกิจไทยตอนนั้นเนี่ยประมาณ
อืม
ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
อ่ะ
ทางทางผมทางทางฝั่งของ InnovestX เราก็เลยมีการปรับประมาณการเศรษฐกิจไทยลงจาก สองจุดเจ็ด เป็น สองจุดห้า ด้วยด้วยตัวนี้นะครับ
อืม
จริงๆเนี่ยเอ่อพอมีการขึ้นอีกของจีนนะครับผมรวมถึงแคนาดาเม็กซิโกเนี่ย
ขึ้นอีกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจารย์อืม
ใช่ใช่ก็ก็จริงๆเนี่ยเอ่อของถ้า จีนขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อาจจะกระทบกับเราประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผมแล้วก็แคนาดากับเม็กซิโกเนี่ยถ้าขึ้นตาม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ทรัมป์ประกาศเนี่ยก็อาจจะกระทบเราประมาณ ศูนย์จุดสาม นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูว่า แคนาดาเม็กซิโกเนี่ยเขาจะเอาลงยังไงอะไรนะครับผมนะ
อืมฮึ
ที่ผมค่อนข้างกังวลอีกนะครับว่าน่าจะมาแน่ๆเนี่ยก็คือเหล็กกับอลูมิเนียมซึ่งเขาประกาศว่าจะมาวันที่สิบสองมีนานะครับผมอันนี้ก็คงก็คงมีผลนะก็กระทบกับในเรื่องของตัวภาคอุตสาหกรรมเป็นหลักๆเพราะว่าก็เป็นวัตถุดิบหลักนะนะครับผมนะแต่ว่าโดยตรงกระทบใหญ่ต่อเศรษฐกิจอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะถ้าถ้าเทียบกับของเราก็ประมาณ
อืม
ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผมนะ
ครับ
แล้วก็ยังมีความเป็นไปได้อีกใช่ไหมที่เขาประกาศอีกก็คือยุโรปนะยุโรปนี่เดือนเมษา นะครับยุโรปเนี่ยถ้าเอาจริงและขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทั้งทั้งหมดเนี่ยก็จะกระทบกับไทยประมาณ ศูนย์จุดสาม นะครับผมนะรวมไปถึงเรื่องของไอ้ตัวภาษีรถยนต์กุ้ง
ไอ้ reciprocal อืม
อ๋ออ๋ออ๋อมีมี
อืม
reciprocal ด้วยใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เมื่อคืนใช่ไหมฮะคุณทรัมป์ก็มีบอกว่า ภาษีที่เป็นสินค้า รายชนิดสินค้าอย่างเช่นรถยนต์กุ้ง
อืม
ยานะครับผมอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีการเก็บทั่วโลกนะครับผมที่ที่ส่งมาเนี่ยอันนี้ก็ถ้าคิดเร็วๆคำนวณเร็วๆก็จะกระทบไทยประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผมนะเราก็มีเรื่องตัวชิ้นส่วนรถยนต์เนอะนะครับผมก็แย่ในช่วงหลังใช่ไหมแล้วก็กุ้ง กุ้งก็ก็ ตัวเรื่องของ
อืม
สินค้าทะเลเราก็ส่งใช่ไหมฮะ แต่ว่าไอ้ตัวที่แรงนะฮะอย่างที่คุณรัชพลว่าเลยก็คือตัว reciprocal นะครับ reciprocal หรือภาษีตอบโต้นะครับอย่างที่เคยเรียนไปก็คือว่า
อ่า
เราเก็บอเมริกา
เขาเรียกอะไรนะภาษีเท่าเทียมอ่า
อืมอืม
อ่าเท่าเทียมตอบโต้อะไรเงี้ยนะครับผมใช่ก็คือว่าถ้าอเมริกาเนี่ยเก็บภาษีจากเรานะฮะสินค้าเราหลายชนิดไม่เท่ากันแต่รวมๆแล้วประมาณ
ที่เป็นไทยอะนะ
สองเปอร์เซ็นต์ นะของเราเนี่ยเก็บกับอเมริกาประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมฉะนั้นส่วนห่าง หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทรัมป์ก็จะเก็บนะครับผมเขาเขาประกาศเช่นนั้นนะแต่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนชัดได้ยินชัดขึ้นเมื่อคืนนี้นะฮะเหมือนกับว่าจะจะเน้นในเรื่องสินค้าเกษตรเป็นหลักก็คงต้องดูนะเพราะว่าสินค้าเกษตรบ้านเราในเก็บของเขาเนี่ยเฉลี่ย
อืม
สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมก็เหนื่อยใจ นะครับผมนะฮะก็
อืม
เยอะมากเยอะมากนะครับผมนะบางอย่างเก็บเป็นระดับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ก็ก็คงต้อง ดูว่าจะเอาจริงแค่ไหนนะฮะแล้วก็เราเราก็อย่างที่เคยเรียนไปว่าเราควรที่จะเข้าไปคุยกับเขาอย่างข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ใน สองร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวเรื่องของข้าวสาลีในยี่สิบเจ็ดนะผลิตภัณฑ์นมสามสิบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมนะ เฉลี่ยประมาณสี่สิบสองก็ต้องดูว่าเขาจะกลับมาเก็บตอบโต้เราหรือเปล่านะฮะพวกเรื่องของเนื้อวัวเนื้อ เนื้อแดงเนื้อแดงเนื้ออะไรต่างๆเนื้อไก่อะไรต่างๆนะครับผมนะก็อย่างที่เราเคยเคยคุยกันนะครับ
อืมอืม
นะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของภาษีตอบโต้ ประเทศอื่นด้วยคือถ้าเผื่อประเทศอื่นมาขึ้นตอบโต้เขาเขาจะขึ้นอีกไหมอะไรประมาณแบบนี้นะครับผมซึ่ง
ครับ คือพูดง่ายๆเราโดนทั้งทางอ้อมทางตรงนี่ก็โอ้โห
สัญญาณมันก็
ครับ
รวมๆนี่ผมดูแล้ว จี ดี พี จะหดหายไปเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะอาจารย์
อืม
ใช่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 ครับโดยเฉพาะไอ้ reciprocal เนี่ย ก็เข้าไปก็ ศูนย์จุดห้า ละแล้วถ้าเม็กซิโกกับแคนาดาเนี่ยเขาเอาจริงนะครับผมคือไม่ไม่ลดทอนเนี่ยก็จะเป็น
อืม
ศูนย์จุดสาม นะครับก็ไป ศูนย์จุดแปด แล้วใช่ไหมแล้วก็เล็กๆน้อยๆอีกเหล็กอลูมิเนียมมา ศูนย์จุดหนึ่ง หรือจีนถ้าขึ้นอีกอะไรเงี้ยก็ก็ก็เพราะว่าเขาก็จะมีสิทธิ์ที่จะขึ้นได้เรื่อยๆทุกเดือนอะไรเงี้ยนะครับผมนะ
อ่า อืมอืม
แต่ว่าที่ที่กังวลที่สุดก็ณตอนนี้ก็คงเป็น reciprocal ที่เราเราสามารถเจรจาได้แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เห็นความคืบหน้าว่าเราไปคุยเจรจาอะไรกับจีนกับอเมริกาได้อย่างชัดเจนตรงนี้นะครับ
เราเรายังไม่ได้ตั้งหลักเลยมั้งอาจารย์
ครับ
อืมอืมอืม
<laughs> ก็มีนายกออกมาให้สัมภาษณ์หน่อยมั้งว่าเดี๋ยวกลับมาจะมีประชุมก
ก็เห็น
ใช่
กรอะไรเนี่ยใช่ไหมอ่า
นะ นะมัน
อ่า
ครับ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 
action ยังไม่เห็นเลยอะ
ครับครับจริงๆก็อย่างที่เรียนไปเนอะเราน่าจะคุยเนอะก็ก็ผมก็เห็นไตัวการตั้งคณะกรรมการมา อะไรอ่ะมาเอ่อมารับมือนะครับผมมีใช่ใช่
วิเคราะห์นโยบายผลกระทบอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ที่มีปลัดปลัดกระทรวงต่างๆนะ พาณิชย์แล้วก็ที่อื่นๆอะไรต่างๆนะครับผมมาผอสนคอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมนะครับถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะฮะแล้วก็มีที่ปรึกษาท่านนายกเนี่ยแต่ว่าก็ยังไม่ได้เห็นกระแสข่าวถึงเรื่องของแผนรับมือที่ยัง เป็นขั้นเป็นตอนชัดเจนอะไรต่างๆนะครับผมก็ก็รออยู่นะครับผมในภาพนี้ซึ่งซึ่งอันนี้อาจจะเป็นส่วนด้วยที่ทำให้ตลาดการเงินนี้ปั่นป่วนในช่วงที่ผ่านมานะครับผมนะแต่จริงๆถ้ามองขึ้นไปตลาดโลกเองเนี่ย มันก็เริ่มเริ่มลงแรงขึ้นใช่ไหมครับผมตัวฝั่งของ
อืม พอดาวโจนส์
ตลาดโลก
ลงไปพันเป็นพันแล้วอ่ะอืม
<laughs> ครับ
อ่าใช่ใช่ใช่คือคือเขาก็พูดกันนะอย่างคืนนี้ลงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆกันนะครับผมแล้วก็ถ้าเผื่อเทียบกับเมื่อตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะครับผมดัชนีบางตัวเนี่ยก็ต่ำกว่าเมื่อเมื่อตอนที่คุณทรัมป์รับตำแหน่งแล้วนะครับผมก็
อืม
บ่งชี้ว่าจริงๆมันเริ่มคนมันเริ่มกังวลมากขึ้นซึ่งก็ พวกนักการเงินในตลาดการเงินก็อาจจะหวังๆนะฮะว่าด้วยความที่คุณทรัมป์เนี่ยใช้ตลาดหุ้นเนี่ยเป็น เค พี ไอ ในการชี้วัดใช่ไหมว่าผลงานตัวเองดีแค่ไหนเนี่ยซึ่ง
อืม
ถ้ามันแรงเขาก็อาจจะไม่อยากที่จะ มากขึ้นหรือเปล่านะครับผมแต่
ก็อาจจะชะลออาจจะยั้งอะไรเงี้ยเหรออืม
ใช่ใช่คืออันนี้คือมองในข่าวดีเพราะว่าไม่อยากให้รุนแรงมากก็ถึงเห็นกระแสว่าคุณฮาวเวิร์ดลัตนิกเนี่ยที่เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยถึงออกมาใบ้ๆว่าจะลดทอนให้กับทางฝั่งของแคนาดาเม็กซิโกนะครับผมก็ก็คงต้องดูนะฮะอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะทำให้คนเรียกว่ามีอ่ามีประเด็นว่าไม่แรงก็คือว่ามันทำไม่ทันนะครับผมเพราะว่าภาษีนะโดยเฉพาะยิ่งถ้าเผื่อเป็นภาษีตอบโต้แบบ reciprocal อย่างที่ว่าเนี่ยแล้วถ้าแบ่งเป็นจุดๆๆๆเป็นสินค้าเนี่ยมันเหนื่อยเพราะว่าแต่ละประเทศก็ไม่เท่ากันใช่ไหมฮะเรา
อืมอืม
ของเราห่างกัน หกเปอร์เซ็นต์ ในภาพใหญ่แต่สินค้าเกษตรเราห่างกันไปตั้ง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรต่างๆนะครับผมรวมไปถึงเรื่องของตัวที่อื่นเนี่ยฉะนั้นนี่แค่เราประเทศเดียวแต่ว่านี่เขาเขาต้องกับร้อยกว่าประเทศใช่ไหมฮะเขาก็คงเหนื่อยในการที่จะต้องมานั่งทำในระบบต่างๆเนี่ยก็ก็อาจจะเรียกว่าช้าไปนะครับผมหมายถึงก็ยังยังทำไม่ได้ในทันทีอะไรต่างๆก็คนก็หวังเช่นนั้นแต่แน่นอนนะความเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อพอมีการประกาศใช่ไหมธุรกิจก็ไม่มั่นใจมากขึ้นโดยเฉพาะธุรกิจที่มี
อืม อืม
supply chain เอ่อข้ามไปข้ามมานะอย่างธุรกิจรถยนต์ในอเมริกาเขาเนี่ยไอ้ตัวการประกอบการอะไรต่างๆเนี่ยมันมันข้ามไปเอ่อมาค่อนข้างเยอะระหว่างอเมริกาเม็กซิโกแคนาดาอะไรต่างๆนะครับผมซึ่งถ้าเขาเก็บ
ใช่ใช่
ถ้าถ้าเขาเก็บภาษีแคนาดาเม็กซิโก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สมมุติว่าประกอบประตูส่งประตูไปให้ทางฝั่งของแคนาดาประกอบตัวตัวถังใช่ไหมแล้วก็โยนกลับไปที่เม็กซิโกใส่อะไรเงี้ยคือทุกครั้งที่ผ่านอเมริกาเนี่ยเก็บทุกยี่สิบห้าทุกยี่สิบห้าทุกยี่สิบห้าเนี่ยโหราคาสินค้ามันจะขึ้นกระฉูดเลยซึ่งทรัมป์ก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยไอ้ภาพแบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาต้องการว่า
อืม
supply chain ทั้งหมดที่อยู่ในแคนาดากับเม็กซิโกเนี่ยให้เข้ามาอยู่ในอเมริกาทั้งหมดนะครับผมนะครับ แต่ก็เออมันก็ไม่ง่ายเนอะท่ามกลางในเรื่องของต้นทุนค่าแรงของคนของอเมริกาของคนอเมริกันเนี่ยที่ที่มันสูงอยู่แล้วใช่ไหมฮะสูงกว่าไทยเป็นสิบเท่าเนี่ยนะสูงกว่า
อืมอืม
แคนาดาเม็กซิโกเป็นห้าเท่าเอ่อแปดเท่าอะไรต่างๆนะครับผมนะก็เอ่อ โทษครับเป็นเป็นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยประมาณแบบเนี้ยนะครับผมฉะนั้นพอเป็นภาพเช่นนี้เนี่ยมันก็ทำให้เอ่อ ความเสี่ยงมีมากขึ้นและโดยเฉพาะยิ่งถ้าเผื่อมันมาผนวกกับเรื่องของมาตรการของเขาที่เขาต้องการจะจะในประเทศผู้อพยพผิดกฎหมายเข้าเมืองผิดกฎหมายออกไปก็จะทำให้แรงงานก็ยิ่งขาดแคลนนะครับผมก็คงต้องดูกันว่าเอาจะเอาจริงจะเอาไม่จริงแค่ไหนยังไงในในเรื่องของตัวแรงงานนะครับผมเพราะว่าถ้าเผื่อต้องการให้งานกลับมาแล้วก็ยังยังจะไล่คนออกไปฉะนั้นแรงงานจะหายค่าแรงของ
อืม
คนอเมริกันเฉยๆก็จะต้องพุ่งขึ้นมหาศาลนะก็กระทบต่อในเรื่องของ ราคาสินค้าและก็เงินเฟ้อนะครับผมแต่ว่าจริงๆ
ที่เห็นอาจารย์พูดถึงไอ้ข้อตกลงเอ่อมาอาลาโกเนี่ยมันมัน
ถ้ามองใน ครับผม
อืม
คือยังไงฮะอันนี้หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้
ครับ
เออ
อืม
ครับอันเนี้ยเอ่อเป็นเอ่ออย่างที่คุณรัชพลว่ายังไม่ค่อยพูดกันแต่ว่าผมค่อนข้างกังวลมากขึ้นนะครับผมคืออย่างนี้ครับว่าสมัยเมื่อ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ สมัยโรนัลด์เรแกนใช่ไหมซึ่งเป็นประธานาธิบดีริพับลิกันที่ทรัมป์เขาชอบเนี่ย
มีอะไรพลาซ่าแอคคอร์ด
อืม
ใช่ก็มี Plaza Accord นะครับผมมีการที่ว่าเรียก ประเทศยักษ์ใหญ่สี่ประเทศนะครับผมนะก็พวกเรื่องของ เยอรมันอะไรต่างๆนะครับผมอังกฤษอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแคนาดาเนี่ยก็เรียก เรียก ตัวญี่ปุ่นนะครับผมเข้าไปที่ ที่ โรงแรมพลาซ่าเนี่ยนะครับผมแล้วก็มีการประชุมกันแล้วบอกว่า ต้องการให้ ญี่ปุ่นทำค่าเงินเยนให้แข็งค่าขึ้นจากแปดสิบเยนจากสองร้อยกว่าเยนนะตอนนั้นแถวๆสองร้อยห้าสิบเยนต่อดอลลาร์เป็นแปดก็ก็คือวิ่งขึ้นไปนะในที่สุดเนี่ย ทางฝั่งของญี่ปุ่นก็โดนโดนบีบก็ต้องทำนะค่าเงินเยนก็แข็งขึ้นจากสองร้อยห้าสิบเยนเป็นแปดสิบเยนนะครับผมนะซึ่งพอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยโอ้โหธุรกิจญี่ปุ่นก็มีปัญหาใช่ไหมก็เลยเกิดการในเรื่องของเอ่อ
อืม
เอฟ ดี ไอ นะฮะของทางฝั่งของญี่ปุ่นออกไปในขณะเดียวกันก็คือ ตัวเรื่องของการลงทุนทางการเงินในญี่ปุ่นก็ก็ก็ได้ผลตอบแทนดีขึ้นก็มีเงินไหลเข้ามาใช่ไหมฮะเข้ามาลงทุนในอสังหาอะไรต่างๆจนเกิดเรื่องของฟองสบู่แตกแล้วก็กลายเป็นตัววิกฤตตัวสภาพคล่องหรือว่าวิกฤตเงินฝืดยาวใช่ไหมที่เรียกว่า lost decade นะฮะทศวรรษที่หายไปกว่า
อืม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 
ยี่สิบ ปีเนี่ยอันนี้คือผลของ Plaza Accord หนึ่งนะฮะที่ทำให้อเมริกาค่าเงินอ่อนค่าลงแล้วก็สามารถส่งออกได้อีกครั้งคราวนี้ทรัมป์ทรัมป์เนี่ยเลยจะทำอย่างไรบ้าง แต่ที่เจ๋งกว่าคือคราวนั้นเนี่ยเอารวมหัวกัน สี่ห้า คนเนี่ยบีบ ญี่ปุ่นคนเดียวคราวนี้ อเมริกาบีบทุกคนนะฮะอาจจะมีมีความตั้งใจว่าจะเชิญประเทศใหญ่ๆซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าประเทศไหนบ้างนะครับผมซึ่งอาจจะไม่ได้รวมจีนเนี่ยเข้ามานะที่บ้านเขาที่ที่มาราเลโกที่ที่ฟลอริดา
อ๋อที่ฟลอริดานะฮะอ๋อ
ใช่ใช่แล้วก็สั่ง นะฮะว่า ต้อง ทำให้ตัวค่าเงินของตัวเองแข็งค่าขึ้นเพื่อให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงเพื่อให้อเมริกาสามารถส่งออกได้มากขึ้น นะครับผมอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ที่คนเริ่มกังวลกันว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมนะ
อืม
ผมยังมองว่าทำทำไม่น่าจะทำยากนะเพราะว่าตามหลักการมันขัดกัน คือทรัมป์จะสั่งและบอกว่าถ้าคุณไม่ยอมทำให้ค่าเงินของพวกคุณแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์ของเราเนี่ย เราจะทำ เราจะขึ้นภาษีบีบสินค้าคุณมากขึ้น
อืม
เห็นภาพใช่ไหมฮะคือใช้ภาษีเป็นตัวต่อรองนะในขณะที่ตอนนั้นเนี่ย ฝั่งด้านโน้นเนี่ยทุกคนอาศัยความยิ่งใหญ่ของเศรษฐกิจเนี่ยบีบ ญี่ปุ่นนะครับและญี่ปุ่นก็เพิ่งแพ้สงครามใช่ไหมก็ต้องยอมทำตามที่ที่ว่าผ่านการแทรกแซง
อืมอืม
ผ่านการอะไรต่างๆคราวนี้จะสลับกัน ผ่านการที่ว่าอเมริกาซึ่งซึ่งมองบอกว่าตัวเองจะใช้สงครามการค้าบีบบีบเนี่ยอันนี้จะเป็นเป็นผลหลัก
อยากให้ดอลลาร์อ่อนอ่า
ใช่แต่ point หลักนะครับผมเอ่อเวลาจะหมดแล้วผมผมสรุปเร็วๆแล้วกันว่ามันยากเหมือนกันเพราะว่าการที่ทรัมป์หรือว่าอเมริกาเนี่ยจะขึ้นภาษีสินค้าจะของประเทศอื่นนะตามหลักการเนี่ยมันจะทำให้ดุลการค้าของอเมริกาเทียบกับประเทศอื่นดีขึ้นเพราะว่าคนในอเมริกาก็จะไม่อยากใช้สินค้านำเข้าจากประเทศนั้นใช่ไหมมาใช้อเมริกาใช้สินค้า
อืม อืม
อเมริกามากขึ้นดุลการค้าดีขึ้นค่าเงินดอลลาร์มันจะต้องแข็งค่าขึ้น ฉะนั้นที่ผ่านมาในช่วงนี้ค่าเงินที่แข็งค่าขึ้นมากเนี่ยเป็นผลจาก ความจะเรียกว่าเป็นเป็น expectation หรือความคาดหวังของตลาดก่อนก็ได้ในในในกลไกนี้
อืม
พูดง่ายๆคือ ถ้าใช้ภาษีศุลกากรแบบนี้ภาษีการค้าเนี่ย ค่าเงินดอลลาร์มันต้องมันต้องแข็งค่าขึ้นคุณจะไปบีบให้ค่าเงินอ่อนค่าเนี่ยมันมันฝืนมันฝืนกลไกเศรษฐศาสตร์ นะฮะฉะนั้นฉะนั้นมันมันยากตรงนี้ว่ามันจะทำได้ยังไงและอย่างหนึ่งคืออันนี้คืออเมริกาประเทศเดียวท่ามกลางทุกประเทศที่ที่อาจจะแบบรู้สึกไม่ไม่ยอมนะครับผมแต่ก็ไม่แน่ว่าด้วยด้วยด้วยอำนาจทางเศรษฐกิจมหาศาลเนี่ยอเมริกาก็อาจจะบีบได้ผมมองว่าโอกาสจะเกิดขึ้นประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะที่เหลือก็คือจะทำไม่ได้ยิ่งถ้าทำไม่ได้เนี่ยอเมริกาจะขึ้นภาษีแรงขึ้นถ้าขึ้นภาษีแรงขึ้นทุกประเทศรวมถึง
อืมอืม
ครับ
อเมริกาก็จะแย่เองครับผมครับก็ถือว่าอันนี้เป็นเป็นความปั่นป่วนที่มามากขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับว่าคราวนี้เนี่ยมาเร็วและแรงกว่าที่เราคาดและมันก็จะกระทบกับเศรษฐกิจอเมริกาเร็วและแรงกว่าคาดด้วยเราก็เลยเริ่มเห็นสัญญาณเศรษฐกิจตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาเริ่มแย่แล้วเรื่องของยอดค้าปลีกเรื่องของความเชื่อมั่นเรื่องของอะไรต่างๆนะครับก็คงต้องติดตามต่อไปในประเด็นนี้ครับครับ
อืม อืมอืม ครับผมฮะฮะเลยเลยไม่ได้ถามตกลงฉลาดหรือไม่ฉลาดเนี่ยเราเรามองไม่เห็นโอกาสเลยอาจารย์ตลาด
ครับ อืม
ถ้า
หุ้นไทย
อืม
จะเอ่อถ้าตลาดหุ้นไทยเร็วๆเนี่ยก็คงก็คงยังเหนื่อยครับผมถ้าไม่มีเรื่องของเอ่อความเชื่อมั่นเพิ่มเติมนะครับผมก็เอ่อถ้าถ้าถ้าพูดเร็วๆผมมองว่าจะจะทำได้ก็จะต้องมีตัวปัจจัยที่ผลักดันเศรษฐกิจใหม่ขึ้นมาก่อนก่อนที่จะทำให้ให้ตลาดขึ้นมาอย่างเช่นเรื่องโครงการโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ๆอะไรประมาณแบบนี้มันถึงจะช่วยได้นะครับผม
ครับ อืม อืม